หาวิธีแก้ H one Z one นะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร คืออัปเดต Windows แล้วก็แล้ว นั่นก็เข้าไม่ได้ เราคอยดูนะ เนี่ยมาละนี่ อัปเดต Need Windows เซเว่น Service Pack หนึ่ง แล้วก็จะมีนี่ได้ขึ้นมา เอ่อ โล จี สามสี่ was the ต้องการแก้ด่วนนะ ใครมีคำแก้ใต้คอมเมนต์ได้นะ ค่ะขอบคุณค่ะ